มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ W212 แต่ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนิดนึงเป็นระบบ keyless หรือ Smart Key นะครับ ช่างกุญแจชินวิ่งมาโปรแกรมนะครับ เนื่องจากลูกค้ามีดอกเดียวกลัวหายหมดนะครับ ถ้าหายหมดตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใครเหลือดอกเดียวนะครับ แนะนำทำเก็บเพิ่มไว้ท่านจะประหยัดค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาหายหมดนะครับ เหมือนคันนี้นะครับของลูกค้ากดได้ กดล็อกได้ อันเดิมนะครับ ว่านี่อันใหม่เราจะทดสอบตัว keyless นะครับเอาวางตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อเป็นการไม่กวนกัน กุญแจ keyless นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ตัวเราสามารถเดินเข้ามาโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มก็ได้นะครับพัดที่ประตู นะครับรถก็จะล็อกนะครับ เวลาเราจะเข้าเราล้วงได้เลยไม่จำเป็นต้องกดรีโมทก็ได้นะครับ ใช้ได้2ฟังก์ชันมา test start กัน ตัวนี้นะครับกุญแจอยู่ใกล้ตัวเหมือนกันเดินเข้ามานะครับเหยียบเบรกนะครับให้แน่นนะครับดูตำแหน่งเกียร์เรียบร้อยตัวนี้เป็นเกียร์มือนะครับเป็น P แล้วกด IG on ได้เลย นะครับ เรียบร้อยถ้าเครื่องฟิสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mercedes-Benz นะครับ ตัว E-Class W212 เป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจชินมีรถ mobile support เบอร์นี้เลยมานะครับ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ